สาวน้อยเมืองร้อนอยากไปเยือนเมืองหิมะสักครั้ง ต้องเตรียมรองเท้ายังไงบ้าง ใส่แตะใส่รองเท้าผ้าใบหรือ sneaker ทั่วไปได้ไหมนะ ไปดูกันเลยกับวิธีการเลือกรองเท้ากันหิมะเดินสะดวกไม่ลื่นล้มแน่นอน รองเท้าแบบแรกที่ต้องปัดตกไปเลยนะ ก็คือรองเท้าส้นสูงไม่เหมาะมากๆ แม้ว่าส้นจะยกสูงนิดๆหน่อยๆก็ไม่เหมาะ เพราะว่าจะทำให้ทรงตัวยากแล้วก็ไม่ยึดเกาะหิมะเท่าที่ควรด้วย แล้วถ้าหิมะตกเยอะๆนะ ถนนที่เต็มไปด้วยหิมะจะบอกเลยว่ามันลื่นมาก ต้องหลีกเลี่ยงรองเท้าพื้นเรียบ ระวังนะ เช็คพื้นรองเท้าให้ดีด้วยเดี๋ยวจะลื่นเอาได้นะทุกคน รองเท้าหนังกลับเนี่ยก็ขอห้ามไว้เลยนะ ด้วยความที่ว่าหิมะเนี่ยเกิดจากน้ำฝนใช่ไหมถ้าใส่รองเท้าหนังกลับอีกเนี่ยบอกเลยว่าฉ่ำเท้าแน่ๆเหม็นด้วย รองเท้าผ้าใบก็เช่นเดียวกันนะทุกคน น้ำซึมเข้าง่ายมากเหมือนกับรองเท้าหนังกลับไม่มีผิดเพี้ยนเลย แถมกันหนาวไม่ได้ด้วยเฮ้ยข้อห้ามเยอะขนาดนี้แล้วเราจะต้องเลือกยังไง ทุกคนก็ควรที่จะเลือกรองเท้าที่มีพื้นเกาะหิมะได้ดี เช่นรองเท้าที่มีพื้นยางที่ออกแบบให้มีดอกยางกันลื่น ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานแบบนี้ แล้วถ้าข้างในนะมีขนนุ่มๆก็จะดีมากเพราะจะช่วยให้ความอบอุ่นแก่เท้าของเราได้ด้วยสำหรับใครที่กำลังจะไปเยือนเมืองหิมะครั้งแรกเตรียมรองเท้าตามนี้ได้เลย หรือใครที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็สามารถมาแนะนำยี่ห้อรองเท้ารวมถึงราคาหรือชี้เป้าสถานที่ซื้อได้นะ คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยจ้า